สวัสดีครับวันนี้พบกับ OHHO TOYs นะครับผมวันนี้จะมารีวิวตัวนี้กันครับ เป็นงานของ NARUTO นั่นเองนะฮะกับตัว Vibration Star กับอุจิวะซาซึเกะตอนเด็กนั่นเอง ซึ่งตัวนี้ก็ออกมาไล่กับตัวของไอ้ NARUTO ตอนเด็กนะฮะนี่ก็จะเป็นซาซึเกะตอนเด็ก อันนี้คือจะเป็นหน้ากล่องนะฮะอันนี้เป็นด้านข้าง อีกด้านหนึ่ง อีกข้างหนึ่ง ด้านบน แล้วก็ด้านล่างนะฮะโอเค เรามาแกะดูข้างในกันดีกว่า ในกล่องนะฮะจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับตัวนี้มาเป็น ถุงถุงเดียวเหมือนกันนะครับ โอ้แยกหลายส่วนเลยมีฐานเสามือหัว ตัวครึ่งบนตัวครึ่งล่างแล้วก็มีดาวกระจายอันใหญ่ให้อีกอันหนึ่งหลายช่องอย่างนี้เลย มาเดี๋ยวเราแกะ ก่อน โอเคตัวฐานยังเป็นเหมือนเดิมนะฮะตัวทึบแบบเดิมนี่ ตัวเสา ก็เป็นตัวทึบเหมือนกัน อันนี้จะเป็นตัวมือที่มีพันปักษาอยู่ตัวนี้จะทำมาเป็นแบบใสแล้วนะฮะ ไม่ใช่ตัวทึบๆแบบของ <laughs> คาคาชินะฮะอันนี้จะเป็นแบบกลึงใสแต่ว่าตัวพลังสายฟ้าผมว่ายังทำไม่สวยนะ ก็มันเป็นเหมือนลูก ไวรัสอะไรสักอย่างนึง <laughs> นะฮะดูฮะเนี่ย นี่ นะฮะอันนี้คือตัวแขนนะครับ นี่ ตัวหน้านะฮะจะคาบดาวกระจายเขาเรียกอะไรคู่ในอีกอันหนึ่งไว้นี่ที่ป่า ตัวตาจะไม่ใช่ เนตรวงแหวนนะฮะจะเป็นตาดำปกติ แล้วก็มีกระบังหน้าผากมัดเชือกอยู่ข้างหลังผมจะออกท่าทางปลิวๆนะฮะ ตัวชุดครึ่งบนก็จะเป็นน้ำเงินนะฮะข้างหลังจะมีรูเสียบเสา อยู่ฮะ มืออีกข้างหนึ่งก็จะอยู่ลักษณะอันนี้เสื้อออกเป็นน้ำเงินเหมือนเดิม นะฮะแต่ว่าไม่ได้มีไฮไลท์ส่วนไหน ตัวครึ่งล่างก็จะเป็นท่าเหมือนกระโดดยาวแบบนี้ นะครับ เช่นกันฮะตัวข้างข้อเท้าก็จะเหมือนลงสีลง ดำ ให้เหมือนเป็นรอยเปิดอยู่บ้างนิดหน่อยนะฮะ ที่คาดเอวที่กางเกงก็เหมือนกัน มีกระเป๋าห้อยหลัง และอันนี้อีกอันนึงก็คือตัวดาวกระจายอันใหญ่ นี่จะมีเหมือนเป็นสายห้อย ให้ด้วยนะฮะอันนี้เป็นยาง อันนี้ผมเดี๋ยวดูเช็คอีกทีนึงว่ามันคล้องยังไงนะฮะก็จะเหมือนมีรอยแตกรอยบิ่นรอย ของการใช้งานอยู่ด้วยหลายๆส่วนนะฮะนี่ ก็จะประมาณนี้เลย โอเค เดี๋ยวเรามาประกอบดูกันดีกว่าไหม นี่นะฮะตัวเชือกมันจะอยู่ประมาณลักษณะแบบนี้ นะฮะมันต้องคล้องเชือกเข้าไปก่อนแล้วก็ใส่หัว นี่ แล้วก็ใส่มือ นะฮะ งั้นมันอาจจะใส่ไม่ได้นะฮะมันจะติด ช่วงหัวเข้าไป อ๋อ ผมรู้แล้ว ไอ้ข้างหลังเนี่ย มันจะมีเดือย อันหนึ่งเอาไว้เสียบกับที่ข้างหลังของซาซึเกะนะฮะ ก็คือเชือกมันก็จะกลายเป็นอยู่ท่านี้แทน นี่ อันนี้ตรงแล้ว ผมก็ว่าอยู่ นี่มันก็จะมีรูเสียบแล้วก็เป็นสายคล้องลงมาประมาณนี้ เรียบร้อยฮะ อันนี้ก็คือตัวจะเป็นลักษณะ เหมือนท่ากระโดดอยู่ประมาณนี้ นี่ นะฮะ ค่อนข้างสวยนะ พอๆกับ NARUTO ตอนเด็กเลย อันนี้ก็จะเป็นซาซึเกะตอนเด็ก เอามาวางคู่กัน โอเคเลยนะ ท่าผมว่ามันให้อ่ะ นี่ ส่วนตัวผมก็ชอบภาคเด็กมากด้วย โอเค อันนี้เราใส่เสาก่อน เสาจะใส่ที่ก้นนะฮะ แล้วก็เสียบเข้ากับ ฐานรองได้เลย นี่ โอเค มาเดี๋ยวเราหมุนให้ดูดีกว่ามา นี่นะฮะก็จะเป็นลักษณะท่าทางประมาณนี้ นี่ ถือว่าเป็นท่า action ที่ค่อนข้างโอเคนะ จะเป็นท่าที่กำลังกระโดดไปข้างหน้าแล้วก็แบบ ปล่อยพันปักษาไปด้วยเลย โอเคทีนี้ความสูงของตัวนี้นะครับ มันจะอยู่ที่ ถึงปลายดาวกระจายเนี่ยอยู่ที่ประมาณ18-19 เซน นี่นะฮะ ตรงปลายตรงนี้เลยจะสูงที่สุดจะอยู่ประมาณ19 เซนก็ถือว่าถ้ารวมความสูงไปด้วยก็ถือว่าโอเคนะเป็นความสูงที่ค่อนข้างสูง แล้วก็มี prop ให้เยอะเหมือนกันนะฮะคือจะมีดาวกระจายอันใหญ่ให้ด้วยมีที่ปากให้ด้วย แล้วก็มีมือเป็นพันปักษาด้วยตัวนี้ถือว่าออกแบบมาได้โอเคเลยนะ มีลูกเล่นหลายๆอย่างให้เราเล่นด้วยเลยนะฮะนี่ โอเคอันนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะฮะที่เราเอามารีวิวกันในวันนี้กับตัว Vibration Star กับ Sasuke นั่นเองถ้าใครชอบตัวนี้ก็ไปลองเลือกดูในเพจของเราได้นะฮะของ OHHO Toys ของเรานะครับวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ช่อง OHHO Toys ของเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ